สวัสดีพี่น้องป้องปายครับเดี๋ยวมื้อนี้ไปรดน้ำต้นไม้ครับหน้าหนาวนี่ลำบากครับถ้าบ่มีน้ำ เราต้องเตรียมน้ำมาเนี่ยพี่น้อง รดบ่ให้มันตายให้มันรอดไป สาวน้อย นี่ ต้นนี้อีกเหมือนเดิม ต้องรอดนะจ๊ะ ต้นบักลินฟ้าพี่น้อง มึงมันจะรอดบ่รุ่นไปน้ำกัน นี่ มา นี่ทำไม Yes! มา มือกล้องเรา ตัวนี้มันแบบ ดินมาน้ำต้นมันน้อยครับพี่น้อง มันเลยเป็นจั่งซี้ แต่ว่าต้องเฮ็ดให้เขารอดให้ได้ ลำบากถ้าไม่มีน้ำ นะครับ ปุ๊บ มา สาวน้อยมา ทุเรียนให้เขาสักหน่อย ปุ๊บอ๋อแค่นั้นพอ <laughs> เอาเขาอยู่ใกล้ทุเรียน พอ